เอาสวยครับจังหวะนี้ได้ยิงนะ ไอเกียวไหลมาครับแต่เราก็ทำ damage เรื่อยๆนะครับผม ต้องเรียกว่าเพื่อนตายหมดแล้วนะ อลูกาดอยู่นี่นะครับ แต่เพื่อนดึงอลูกาดได้ครับเราเอาเลยนะ
の目に焼き付けだ。
สวยครับเด้ง ไอเกียวเปิดหลังครับเพื่อนเข้าไม่ได้นะ เอาสุดเราไม่หนีนะ สวยครับ
แต่เดี๋ยวก่อน ผมมีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไว ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
To Mobile Legends!
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมซาร่าเก้าอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Ixia ใน skin ใหม่นะครับผมแต่ก็นะ แล้วก็มาเล่นใน rank ด้วยนะครับก็จะเป็นแนวทางการเดินเกมของ Ixia ด้วยนะครับผม
悪いことするのはそれでは皆さん、
และตอนนี้เจอเป็นคารีด้วยนะครับก็บอกเลยว่าตัวตึง
私の作品をとっとご覧
carry นะ ถึงไม่ว่าพี่แกอย่างแรงนะครับผม
されると余計やる気が出るんだよな。
แต่ต้นเกมเราออกเป็นหน้าไม้มาก่อนครับตีเก็บ stack นะ
混沌、
แล้วเดี๋ยวค่อยออกกางเกงเกาะอะไรก็ว่าไปนะครับ
全部素晴らしいインスピレーションの源だ。
แต่คารีเขาหายไปไหนเอ่ย เหมือนจะไม่เห็นเขานะ แล้วก็ชิวๆไปครับลาดคีปนะสเต็ป basic
小さな砂粒だって夜空の星になれるんだよ。
แต่คารีเขามาแล้วครับผม รวบไปก่อนครับ สวยจัด
いい的。
แต่คารีปล่อยแล้วแล้วก็ขอทองเลยสบายๆ
破壊の仕方を知らないやつは創造の仕方もわからないんだよ。
คาริต้าเหมือนจะลงมานะครับ
バン、奴らを仕留める。
แต่คารีเขาสู้ระยะเราไม่ได้อยู่แล้วนะ แต่อย่างที่บอกครับว่าเรานี่คือ skill ตัวรอดนี่แทบจะไม่มีเลยนะแบบโล่งโจ้งจัดนะครับ
私は砂から星になるんだ。
แต่เริ่มมาเสร็จก่อนเลยครับตัวแรกแล้วเรารวบทิ้งให้เพื่อนนะ เพื่อนต้องออกครับถ้าไม่ออกนี่คือตายแน่นอนนะ ของเรานี่คือเขาไม่มี ulti แล้วนะครับสำหรับอลูกาด ถ้าเข้าก็ต้องหวังไถจากไทเกียวอย่างเดียวนะซึ่งก็น่าจะไม่นะครับ พยายามอ่านเกมนะครับว่าศัตรูเขาเสียอะไรไปบ้างนะ คือถ้าเล่นกับปาร์ตี้ด้วยนี่จะยิ่งดีนะครับเพราะแบบจะได้บอกด้วยนะว่าแบบ
このイクシア様の名をよーく覚えてくんだな。
เขาเสีย ulti ไปแล้วใครเสียอะไรไปแล้วจ่ายอะไรไปแล้วบ้างนะครับ และสวยครับเลนบนอย่างตึงฮะ และออร่าได้หลุดนะครับผมอันนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกไปแล้วนะว่า
学者の城の賢い奴らだって私に一目置かざるを得ないだろう。
ตัวละครที่แบบว่ามันมีโอกาสหลุดนะ และน่าหยิบนะครับผม ถ้าหลุดมานี่คือควรหยิบแน่นอนครับ คือตอนนี้เราปล่อยเลยนะแบบออร่าก็ปล่อยเราปล่อยแบบตัวตึงๆค่อนข้างเยอะนะครับ และคารีเหมือนจะไปบนนะบอกเพื่อนระวังก่อนนะครับ
プランを練り直そう。
เราออกกางเกงเลยนะออกกางเกงเกาะนะครับ
盗みって快感。
คารีตังพันหกร้อยนะ และเขาจะถ่ายป้อมเพิ่มอือหือรวยไปอีกเดียวแล้วอะ เราจะรวยไปถึงไหนแล้วอะอ้าวเรียบร้อยครับแล้วเอาแก้แค้นมาอย่างนี้ไม่มีหนีนะ เรียบร้อยครับผม ได้ลาทันโอเค
ありがとう。
เกือบลาดคีไม่ทันนะเมื่อกี้
私にルールなんて通用しないよ。
ต้องบอกว่า skin Ixia นี่หูอย่างสวยนะสำหรับเดือนนี้นะผม สวยจัดๆนะและนี่คือเราไปซื้อสีเพิ่มด้วยไง ก็ skin สีนี่คือโคตรเท่นะครับผม
私は砂から星になるんだ。
ผมพี่แกนี่คือแบบแป๊ดจัดนะ อ้าวแล้วมัวแต่บ่นครับผมเกือบตาย ได้อยู่นะ ติดเล่นจัดเมื่อกี้ขอโทษเพื่อนเลยนะ
の仕方を知らないやつ。
เมื่อกี้ไม่ควรทำเป็นเยี่ยงอย่างนะเดินแบบเดินเข้าแบบแบบนั้นนะครับ คืออย่างที่ผมบอกตลอดนะก็คือพยายามแบบคิดว่าศัตรูเอาเราอยู่ตลอดเวลานะ เมื่อกี้คือมัวแต่คุยไงเพลินนะครับ เกือบล่วงเลย โดนเราดูดมาครับเพื่อนเล่นหน่อยต่อเพื่อนสวย แต่โดนสโลจัดนะครับไม่เป็นไรครับถือว่าเกือบได้เฮ้ยเราจะได้นะนั่นอ่ะโอ้โหเกือบครับ แล้วรวบมาครับสวยจัดโอ้โหแล้วรวบช่วยแล้วครับแต่โดนหิน
おねんねしてな。
โดนสาบเป็นหินของคาริต้านะ ไม่ได้เล่นเลยครับเมื่อกี้
小さな砂粒だって夜空の星になれるんだよ。
สวยครับ อันตีอีกสิบหกวินะบอกเพื่อนก่อนนะครับ จริงๆป่าแถวนี้จริงๆเดินค่อนข้างยากนะเพราะว่าคาริต้าเป็นตัวแบบดักฆ่าชั้นดีเลยนะครับ ผมจะออกกันเวทเอาไว้นะ ออกไว้หลายๆชิ้นนะครับ
いいから下がって。
เป็นไอเทมแก้เกมนะเราไม่ได้ออกสุดนะครับ
私のやり方見てな。本物の
แล้วเหมือนจะเอาคารีเอาครับ
ほら、その目に焼き付け
ไปเลยเพื่อนลุย แต่ได้ดูดเลือดไหม ได้เหมือนจะได้ครับ โอเคครับสวย ลงมาขนาดนี้ต้องเอาป้อมแล้วนะครับผม ไปก่อนครับอีกตัว ไปครับอีกตัวสวย
千人でいちゃ勝てないよ。
ตังเรา สี่พันสองร้อย นะ ต้องบอกว่าเรายอมเสียเลนบนไปเลยนะครับสำหรับวีจงนะ
奴らだって私に一目置かざるを得ないだろ。
เป็นการเลือกแก๊งที่ดีนะผมเพราะว่าเรายอมจ่ายเลนบนแล้วก็แลกเลนล่างไปเลยนะ แต่เราได้คุ้มกว่าด้วยนะครับ รูบี้เขาไม่มาไง
見下されると余計やる気が出るんだよな。
เขาเรียกว่าแลกแบบคุ้มๆ อาดีเติมไฟรัวๆครับ
このイクシア様の名をよーく覚えてくんだな。
แล้ววีจงเราไปโดนครับผม ต้องบอกว่าตรงนั้นนี่คือโดนยับยับแน่นอนครับ
悪いことするのは楽しいな。
และเลนกลางเราเสียแน่นอน โอ้ยเกือบไปนะครับ นึกว่าเขาจะโถมเลนกลางซะแล้วเมื่อกี้คือเอาได้นะเลนกลาง แต่กลัวแอลล่าเราดึงแน่นอนครับเมื่อกี้ ตังเราห้าพันสองร้อยนะครับ เราจะเน้นฟาร์มซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ค่อยไป
プランを練り直そう。
fight แบบ fight เดียวนะ ผมจะเวลาเล่นนะครับผมจะไม่ค่อยเน้น fight เยอะนะแบบว่า fight แบบถี่ๆนะครับแต่เน้นแบบ fight แล้ว fight จบเลยนะครับ จังหวะแบบว่าคอเกมเข้ากับเพื่อนแล้วทีเดียวจบนะ
混沌、
ไอเกียร์อยู่นี่นะครับพยายามเช็ค skill ของฝ่ายตรงข้ามนะครับว่า ฝ่ายตรงข้ามเขามี flicker อย่างเงี้ยแล้วเขา combo กับ ulti เขาเนี่ยระยะมันประมาณไหนนะ ถ้าเรารู้แล้วเราจะได้ต้องถอยแบบยืนระยะถูกนะครับผม
盗みって
อันนี้บอกเพื่อนถอยก่อนนะครับ ป่าไม่อยู่นะเพื่อนป่าไม่อยู่นะ อันนี้คือไม่มีใครอยู่นะครับป่ากับ carry อยู่นี่หมดเลยนะ
見下されると余計やる気が出るんだよな。
เอาเรียบร้อยครับผมแล้วตีเราแตกแน่นอนฮะ ป่ากับ carry อาศัยอยู่นี่หมดเลยนะ อวีจงเล่นนานจัดครับ ไปรอจังหวะก่อนได้นะครับ
このイクシア様の名をよーく覚えてくんだな。
เพื่อนคือคือเพื่อนเล่นดีนะ แต่เมื่อกี้คือเรากันเลนก่อนนะครับ เพราะคารีเขาทำ wave นะครับ
破壊の仕方を知らないやつは想像の仕方もわからないんだよ。
เราไม่มี ulti นะครับบอกเพื่อนก่อนนะ
この新しいガジェット解体して調べたいな。
และดึงแจ่มๆจังหวะนี้ครับผมโอ้โหแล้วไทเกียว flick หนี พอเขารู้ครับว่าแอดลาสเขาจะดึงนะ flick หนีเลยนะ
私にルールなんて通用しないよ。
เอาอย่างนี้จังหวะอย่างนี้โอเคครับได้ตัวหนึ่งถือว่าโอเคแล้วเรียบร้อยครับ ulti เราอีกสี่วิแล้ว รอจังหวะครับ
小さな砂粒だって
โอเคครับ ulti ได้เรียบร้อยครับไปก่อนตัวหนึ่ง แล้วก็กดออก ulti ครับมาช่วยเพื่อนตี แต่คาริต้าอ้อมหลังครับผมเอาสุด โอ้โหแล้วจะตายครับสำหรับคาริต้า ออร่าลึกไปเปล่าเพื่อน
さあ、本物の戦争だ。
ขอป้อมนะครับเรียบร้อยครับได้ป้อม
学者の城の賢い奴らだって私に一目置かざるを得ないだろう。 <laughs> 私は砂から星になるんだ。
และดึงได้ตัวเดียวครับแต่ไม่เป็นไรครับผม รอจังหวะนะ นาธานเราไม่อยู่นะครับ คือพยายามไฟท์นะพยายามแบบไฟท์ใหญ่ๆแล้วแบบไฟท์กับเพื่อนนะ ถ้าจังหวะมันไม่ดีจริงๆนะครับผม เดินแหลมได้นะครับแต่ต้องรู้ด้วยนะว่าไอ้ตรงที่เราเดินเนี่ยมันไม่น่ามีใครนะแบบว่าเอาให้เปอร์เซ็นต์การมีคนน้อยที่สุดนะครับการคาดเดาของเรานะ
いいから下がって。私のやり方見てな。おねんねしてな。
ออกมาทันนะ ดูเลือดสู้ครับโอเคครับเกือบตาย
想像力が足りないな。
ราคารีตัวเดียวครับ แก้แค้นมาครับจังหวะนี้แต่เล่นสวนเราเลยนะ
さあ、本物の戦争だ。
นาธาบอกไม่เอาครับนาธาบอกว่าขอเอาหลอดก่อน
ネスミってかいか。おい、もっとタフなのはいないのか。
กลับบ้านก่อนนะครับ
ひらめいたアイディアを試してみるか。
ต้องบอกว่าเมื่อกี้ไทเกลรวบค่อนข้างสวยนะ แต่จังหวะเล่นค่อนข้างยากนะครับสำหรับคารีนะเพราะว่าเป็นตัว damage เดี่ยวนะครับผม เอาสวยครับจังหวะนี้ได้ยิงนะ ไทเกลไหลมาครับแต่เราก็ทำ damage เรื่อยๆนะครับผม ต้องเรียกว่าเพื่อนตายหมดแล้วนะ เรียบร้อยครับ แนวหลังนี่คือโดนอวีจงเราใส่หมดนะครับแล้วเรากลาง ulti ตึงๆไป ไทเกียวต้องแลกแล้วอ่ะ
おねんねしてな。
เขาเรียกว่าได้บาแหลกก็คือสบายนะครับ โอกาสชนะคือสูงแล้วนะตอนนี้ ศัตรูกลับมาพลิกได้ไหมได้ครับผม
このイクシア様の名をよーく覚えてくんだな。いいまた。
ถ้าไทเกียวรวบตึงๆนะ
全部素晴らしいインスピレーションの源だ。
นาทานตอนนี้เราเล่นค่อนข้างเงียบนะ แล้วเข้ามาจังหวะนี้ครับผม แล้วยังไงครับไทเกียวล่องหนหนีไปก่อน และจังหวะนี้มันเข้ายากเหลือเกินครับ อวีจงสั่งถอยเลยนะ
破壊の仕方を知らないやつは
แบบใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นๆตอนนี้ไทเกียวหาเราอยู่นะครับ
想像の仕方もわからないんだよ。
อาริต้าได้แล้วครับได้เพื่อนเป็นคนหนึ่งนะ และไทเกียวหาเราครับแต่เหมือนจะเจอเราแล้วนะ
私にルールなんて通用しないよ。
จังหวะนี้ครับยิงครับ ยิงรัวๆครับผม อลูกาดอยู่ด้านหลังเรานะ โอเคแต่ได้อยู่ครับ โดนอลูกาดรอจังหวะนะก็แลกกันไปนะครับ
悪いことするのは楽しいな。バン。おねんねしてな。いいから下がって。私のやり方見てな。
อลูกาดอยู่นี่นะครับ แต่เพื่อนดึงอลูกาดได้ครับเราเอาเลยนะ
の目に焼き付けな。千人でいちゃ勝てないよ。
สวยครับเด้ง ไอเกียร์เปิดหลังครับเพื่อนเข้าไม่ได้นะ เอาสุดเราไม่หนีนะ สวยครับ สวยครับ จี จี ครับผม คือจังหวะเมื่อกี้คือต้องเอาแล้วนะผมเปิดอลูกาได้นะครับใส่อลูกาก่อนเลยนะผม อย่าเสียได้อันตินะครับสำหรับอีเซียนะ ถ้าเปิดจังหวะดีๆได้นี่คือเพื่อนเล่นสบายนะครับ แล้วเมื่อกี้ถ้าปิด damage ไปได้คือจบครับ ตอนนี้ค่าสิบเอ็ดนะครับตายหนึ่งนะครับแล้วก็ assist สิบสามนะ ทำ damage ไป ห้าหมื่นสองพัน นะครับแล้วก็ตีป้อมไปหมื่นหนึ่งนะแล้วก็แทงไป สามหมื่นสี่พัน นะครับผมก็บอกเลยว่าอีเซียนี่คือชิลจัดนะครับกินใหม่พี่แกก็สวยด้วยนะผมเล่นไปเพลินไปนะครับดูแล้วมีสีสันจัดๆนะแล้วก็ถ้าอยู่ในช่วงแบบว่าเรากันบ้านนะครับหรือเรา def บ้านนะผมก็จะขายรองเท้าทิ้งชิ้นหนึ่งนะผมก็ออกเป็น damage เลยนะก็บอกเลยว่าฟูๆครับเน้นแบบยืนยิงไปเลยนะครับเป็นป้อมปราการไปเลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.